สองขีดไอพอรับไหว แต่สองใจรับบ่ได้ ดอกนางเมื่อรู้ว่าคนร่วมทาง หักหลังกันแบ่งใจเป็นสอง บื้อ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโอ้ยดูมะเดื่อเราดกดกเด้พี่น้องเอ้ย ป๊าดเบิ่งออกลูกเป็นทิวแถว วันนี้มานำเสนอเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเรื่องใกล้ตัว เรื่องที่บางคนอาจจะไม่คาดคิด <laughs> วันนี้มาดู นะครับ หลังจากที่มะเดื่อของเราเนี่ยเริ่มติดผลเนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นอยู่ในรูปเนี่ยนะในคลิปเนี่ยนะครับ หลังจากที่เริ่มติดผลเนี่ยให้พี่ๆสังเกตมีอะไรอย่างหนึ่งนะที่แปลกไปเห็นไหม สังเกตเห็นป่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครทายถูกเอามือลงว้าทุกคนทายถูกกันหมดเลย <laughs> นะครับนั่นก็คือการตัดแต่งใบ สังเกตไหมฮะนี่น้าหน่วยจะตัดแต่งใบแบบนี้ ตัดแต่งออกเลยตัดออกนะครับเพื่อให้มะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ยได้รับแสงแดดนะครับ1 2ก็คือนะครับเพื่อลด พวก เพลี้ยพวกมดพวกแมลงต่างๆเนี่ยเห็นไหมเราจะต้องตัดแต่งกิ่งแบบนี้ นี่ ส่วนมากบางคนเนี่ยเวลาสมมติว่าพอมะเดื่อเราติดหมากติดผลเนี่ยนะครับเราก็จะปล่อยกิ่งนะครับพอปล่อยกิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้พวกมดพวกเพลี้ยเนี่ยนะครับมันเข้ามาอยู่ในใบแล้วมันก็ห่อตัวพวกหนอนพวกอะไรนะอันนี้น้าหน่วยตัดแต่งหมดเลยนะเดี๋ยวขอดูนะ นี่ นะครับนี่ออกมาลูกมาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ จริงๆแล้วกิ่งเนี่ยเราก็ต้องตัดแต่งด้วยมาเลยทางนี้บ้าง นี่อันนี้โอ้โหลูก เห็นไหมครับ นี่ นะครับแล้วทีนี้บางใบที่มันไม่สมบูรณ์ใบที่มันเป็นพวกลาสนิมอะไรต่างๆเนี่ยครับเราก็ตัดออกไป ก็จะเหลือแต่ผลของเขานะครับผลเขาก็จะนะครับได้รับแสงแดดแล้วก็จะไม่มีพวกหนอนพวกเพลี้ยเข้ามารังควาน นะครับก็จะทำให้ลักษณะผลเนี่ยเด่นแล้วก็สวยงามมากเลยนี่เห็นไหม โหสวยจริงๆแต่ว่านะ เนี่ยติดผลง่ายให้ผลเร็วผลผลิตเร็วมากนะครับ สำหรับมะเดื่อฝรั่งเนี่ยผมชอบนะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นของใครที่เริ่มติดผลติดหมากแบบนี้ก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งไม่ตัดแต่งกิ่งสิตัดใบออกได้นะครับก็แต่ว่าไม่ต้องตัดออกหมดนะเราไว้ข้างบนเราไว้เขานะเพราะเขาจะได้สังเคราะห์แสงนะฮะปรุงอาหารส่งมาให้กับ หมากให้กับผลของเขาได้กิน นี่ นะฮะดก ออกผลเนี่ย นี่ ทางนี้ด้วย เหลือกิ่งนั้นที่ยังไม่ออกลูกเดี๋ยวน้าหนวดก็จะตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆว่าจะตัดให้ดูเนี่ยลืมตัดซะก่อนแล้วจะให้มาดู กระบอกเป็นอย่างดอกนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นลักษณะของผลก็เป็นแบบนี้สมมติว่ายิ่งเป็นทรง นะครับทรงสูงแบบเนี้ยนะครับยิ่งต้องตัดแต่งจริงหน่อยเพราะว่าถ้าใบเขาอยู่เยอะเนี่ย นะครับใบนี่แหละจะเป็นตัว เหมือนกับเป็นตัวถ้าเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นอะไรก็เรียกว่าจะเป็นตัวซุกเชื้อโรคเอาไว้เพราะฉะนั้น นะครับเราก็ต้องริดออกเพื่อให้โคนเขาเนี่ยโล่งนะครับข้างล่างเขาเนี่ยโล่งพอเขาโล่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกหนอนพวกแมลงพวกอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้ นี่ ทางนู้นก็ริดนะครับเดี๋ยวไปทางนู้นบ้าง อันนี้ให้ดูต้นที่มันติดผลเนาะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม สวยมาก ลูกเขานี่แบบ โหแล้วมะเดื่อฝรั่งเนี่ย เป็นพืชที่ถ้ามีปุ๋ยมีธาตุอาหารเพียงพอเนี่ยเขาจะ ไอ้ข้างล่างเนี่ยเขาจะสุกค่อยๆสุกไป นะครับข้างล่างค่อยๆสุกส่วนข้างบนเนี่ย ก็จะติดผลไป เนี่ย ข้างล่างเริ่มทยอยสุกเรากินไปแล้วนะเราก็ค่อยๆกินไป แล้วข้างบนก็ติดผลขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะตามลำดับนะฮะ ตามลำดับไปเรื่อยๆผลอ่อนผลอ่อนผลอ่อนมากผลแก่เนี่ยเห็นไหมฮะจะมีทุกข้อตาเลยก็จะมี ผลที่ค่อยๆติดไป นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ทั้งปีเลย นะครับแต่เราก็ต้องบำรุงเขาหน่อยนึงนะเนี่ยริดใบแบบนี้ออกครับ เพื่อทำให้โคนของเขาเนี่ยโล่ง นะครับพอโคนเขาโล่งเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะไม่มีหนอนไม่มีแมลงเลย นี่เห็นไหมฮะ ทางนี้ก็เหมือนกันเนี่ยออกลูกออกหลาน นะครับ เอาล่ะวันนี้ให้มาดูแค่นี้พอนะอย่าดูเยอะนะครับ เดี๋ยวดูเยอะแล้วอยากปลูกอีก ลำบากอีก <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับ ทางช่องเดโชสุอินของน้าหนวดนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น นะครับก็นะฮะวันนี้ก็มาดู วิธีการตัดแต่งใบเขาเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายพี่ๆก็ใครที่ปลูกก็เริ่มออกผลอย่างนี้นะครับก็ลองทำดูแล้วกันนะครับมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วย นะฮะในการป้องกันพวก เพลี้ยพวกมดพวกแมลงต่างๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราดูเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ถ้าใบเขาเต็มเนี่ยเขาจะปลกเต็มเนี่ยเราจะมองไม่ชัดนะครับ นะฮะแล้วก็ทำให้ไม้ของเราเนี่ยได้โดนแสงแดด นะครับโดนแสงแดด นี่นะครับวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับช่องพี่น้อยน้อยทำสวนช่องพี่เอก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์กีกี้วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ ยัง ไม่สาย ร้อง